สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ผมโชติช่วยเหลือนะครับ อยู่ที่กอใหญ่อำเภอกระแสสินจังหวัดสงขลา วันนี้จะมาทดสอบเรื่อง ประสิทธิภาพของ ข้อเข่านะครับ ข้อเข่าของผม ทุกคนที่รู้จักผมเนี่ยนะครับ คนใกล้ตัวเนี่ยจะรู้ว่าผมมีปัญหาเรื่องปวดเข่า นะครับมาหลายปี แล้วก็ได้รู้จักอาหารเสริมตัวนี้คือ อาหารเสริมเคียวลี่นะครับ ผมเริ่มทานมา ตอนนี้ก็ได้ประมาณ1 เดือน แต่อาการปวดเข่าปวดข้อของผมเนี่ยนะครับ เริ่มรู้สึกได้ว่า เริ่มหายไปตั้งแต่ 7 วันในการ กินสินค้าตัวนี้ นะครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบ ให้ทุกท่าน ได้เห็นว่า ข้อเข่าของผมเนี่ย ดีขึ้นอย่างไรนะครับ วันนี้ จะมาสกอตจัมป์ให้ทุกท่านดูนะครับ ลองดูว่าผมจะสกอตจัมป์ได้ กี่ครั้งนะครับ <coughs> 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ขอแค่ 20 ครั้งพอครับนี่ แค่นี้ผมก็พอใจแล้วครับ เคียวลี่สุดยอดครับ โอเคครับ